สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่า ตัวช่วยหรือว่า AI เนี่ยมันสามารถเข้ามาช่วยเราในการ Backtest ได้มากน้อยขนาดไหนเนาะซึ่ง AI ที่เราจะพามาดูกันก็คือ AI ของเว็บไซต์ Forex tester online นะครับซึ่งสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับถ้าสมมุติว่าใครสนใจอยากที่จะสมัครนะครับเป็นเว็บไซต์ Backtest เนาะตอนนี้เขามีส่วนลดด้วยนะครับราคาตลอดชีพเพียงแค่ 2,490 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสมัครตอนนี้เลยนะครับ ผมมีส่วนลดให้ทุกคนด้วยนะครับ เพียงกรอกโค้ดที่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ โค้ดคือ night 10นะครับ ท่านกรอกไปนะครับ รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 10%นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครต้องการที่จะสมัครเว็บไซต์ของ FTO นะครับ ไม่ใช่ได้แค่โปรตลอดชีพไอแบบ 2,400 นะ แบบเริ่มต้นหรือแบบหลายปีก็ลดเหมือนกันนะครับ อยากใช้กับลักษณะไหนหรือว่าแผนแบบไหนก็ลดเหมือนกัน 10%เนาะโอเค ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ที่ด้านล่างนั่นเองเนาะสำหรับเว็บไซต์ Forex tester online หรือว่า FTO โอเค ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของ AI เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับย้อนไปดูคลิปที่แล้วกันนิดหนึ่งนะครับ คือคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับกองทุนเนาะตรงนี้เนี่ย มันก็จะมี AI เข้ามาช่วยด้วยนะผมอาจจะกดเร็วเกินไปในอันก่อนเนี่ยนะมาที่การวิเคราะห์นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับถ้าเป็นเว็บไซต์อื่นเขาจะไม่มีนะครับเว็บไซต์อื่นเขาจะมีแต่ Data ให้เราใช่ไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ย Data เป็นชุดเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ แต่ว่า อันนี้ดีกว่านะครับตรงที่ มันบอกด้วยนะครับว่าลักษณะการเทรดพฤติกรรมเป็นยังไง จุดที่ควรปรับปรุงจุดแข็งของเราคืออะไรนะครับตรงนี้ซึ่ง อันนี้แหละ ถามว่าใครเขียนให้เราคำตอบคือ AI นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา AI เนี่ย มาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราลองปรับคำแนะนำตาม AI ดูดิ การ backtest ของเราเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย มันขึ้นแจ้งเตือนไปเลยนะครับว่าคุณต้องมีการเทรดอย่างน้อย 30 เทรดหรือว่า 30 ออเดอร์นะครับเพื่อความแม่นยำแต่ผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้อาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนาน ผมขออนุญาต ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาคนดูแล้วก็ เพื่อที่จะได้กดออเดอร์เยอะๆนะครับตรงนี้ขอเลือกเป็น เวลาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สร้างไปเราไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นคู่อะไรเวลาเท่าไหร่นะครับAI test มันให้ตั้งชื่อนะ แล้วก็ มาลองดูกันนะครับ ซึ่งระบบที่ผมจะนำมา back test วันนี้นั่นก็คือ SMC เหมือนเดิม แต่ว่าอะไรครับ แต่ว่าไม่ใช่ SMC ฉบับเด็กไทยนะครับ และไม่ใช่ SMC Hybrid มันคือ Indicator SMC ถ้าสมมุติท่านสมัครเว็บไซต์ Forex tester online นะครับ Indicator นี้ฟรีนะครับ ฟรีแบบฟรีเลยนะครับ คือเข้ามา add on นะครับ เราก็จะเห็นเลยนะว่า Strong Low BOS นู่นนี่นั่นนะครับ Minor BOS มีให้ด้วยนะครับมีให้ด้วยนะ BOS หลัก Change long นะครับอะไรแต่อะไรต่างๆนี่ผมว่า indicator ที่เขาว่านะ พูดตรงๆ ผมเพิ่งเห็นก่อนทำคลิปนี้ไม่นานเลย แล้วพูดตรงๆว่า บัก indicator ที่เขาว่าตรงนี้นะครับ ตรงกว่าบางเจ้าที่ผมใช้งานอยู่อีกนะครับ <laughs> ซึ่งอยากจะบอกว่าของเขาดีจริงๆครับ ก็ลองใช้ดูได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านใดต้องการที่จะ backtest SMC นะครับก็ indicator ในเว็บนี้มีเหมือนกัน โอเค ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับ เกี่ยวกับการ backtest วันนี้ โดยที่คู่เงินเดียวเลย ก็คือจะเป็น EU แล้วก็จะกดออเดอร์โดยที่อาจจะไม่ได้สนใจ เขาเรียกว่าเทคนิคมากนะครับ เพราะว่าเราต้องการจำนวนเพื่อที่จะไปดูว่าAI เนี่ยมันอยากจะแนะนำอะไรเรานะช่วงเวลานั้นๆอ่ะอาทิเช่นตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับ กราฟบอกว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะสิ่งที่เราทำก็คืออ่ะเราจะ buy นะครับ แต่ว่าเราจะ buy โดยที่ไม่สนเทคนิคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราต้องการจำนวนออเดอร์อย่าลืมนะครับสมมุติเราจะ buy TP ข้างบน เรา buy ที่ 1% ไปก่อนตอนแรก ปึ้งวางคำสั่งและเสร็จปุ๊บเราก็รอ ได้ buy ทีนี้ SL แล้วนะครับ แต่ว่าอะไรกราฟยังไม่ change เราจะ buy ต่อนะครับ เราจะ buy ต่อเราอาจจะรอแป๊บหนึ่งครับเพื่อเราจะ buy โอเค สมมุติเรารอเสร็จแล้วเราจะ buy อย่าลืมนะครับ เราไม่สนใจ logic นะครับ เราต้องการจำนวนออเดอร์นะครับ ตรงนี้สมมตินะครับ buy อะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ ผมเนี่ยอยากจะได้ความเสี่ยงสัก 3%เพราะว่าผมมั่นใจมากออเดอร์นี้สมมติ กดปึ้งเราได้ buy ตรงนี้มา1ออเดอร์นะครับSL อีกหนึ่งนะครับ โอเคไม่เป็นไร รอใหม่ยังไม่ change ยังไม่ทำอะไรนะครับ โอเคกราฟเนี่ยเคลื่อนที่ลงมาละโอเค สมมติได้ที่ละ ตรงนี้คือโซนที่เรารอมานาน เราจะ buy อันนี้สมมุตินะ เพราะว่าเราเน้นจำนวนออเดอร์ไง ทุกคนไม่ต้องสนใจ logic มากนะ ถึงแม้ว่าผมจะเปิด indicator SMC นะ ผมจะเทรดดีๆก็ได้แหละ แต่มันจะรอนานนะครับ สมมติรอบนี้เมื่อกี้เรากดไป3หรือ4%ใช่ไหมโอ้รอบนี้เรามั่นใจกว่าเรา 10%เลย วางคำสั่ง ปึ้ง ได้ออเดอร์ครับ SL อีกแล้วครับไม่เป็นไรครับ เรายังมีโซนเหลือครับ เพราะว่ากราฟยังไม่ change ครับ อันนี้ไม่ดีนะในการเทรดจริงไม่ควรทำตามนะในการเทรดจริงก็ควรจะดูโซนมาก่อนหรือว่า นู่นนี่นั่นนะเพิ่มการ confirm เข้ามานะครับ แต่ว่าอันนี้ เรา backtest เพื่อดูการวิเคราะห์ของ AI นะครับ ถ้าสมมุติว่าเอ้ยเรากดออเดอร์ไปจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะแนะนำอะไรเราบ้างในระหว่างที่เราเทรดอยู่นะครับสมมุติตรงนี้เนาะ เรามั่นใจตรงนี้อีกอันนึงเป็นโซนสุดท้ายรอบนี้ 20% ไปเลย สมมุตินะครับ เราวาง pending เอาไว้ ปึ้งเราก็รอนะครับ ทีนี้มันยังไม่ลงมาแต่เรากลัวตกรถนะครับอันนี้ อย่าทำตามนะ เราทำเพื่อดูการวิเคราะห์ของ AI เท่านั้นนะครับสมมุติว่าเราคาดการณ์ว่ามันจะไปตรงนี้แล้วด้วยการ confirm 1 2 3 4 เมื่อกี้เราเสี่ยง 20 มันยังลงไปไม่ถึง แต่ว่า ถ้าเรากดข้างบนนี้แล้วขอกดแค่ 10% พอ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเหลือไม้ข้างล่างที่เรารออยู่สมมุตินะครับหลักการโคตรมั่วซั่วเลยนะ เราได้ออเดอร์มาแล้วตรงนี้นะครับเป็นยังไงต่อเดี๋ยวขอเร่งความเร็วเลยนะครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง ผลปรากฏว่าอะไรครับ ออเดอร์นี้ ยังไงครับออเดอร์นี้ sideway อยู่นานมากครับนานมากยังไม่ SL ครับ ยังไม่ SL ครับสรุปก็คือ SL ทั้งคู่นะครับ1กับ2นะครับ SL ทั้งหมดตอนนี้ปิด indicator อันนี้หนึ่งค่อนข้างรก ตอนนี้เราเทรดไป1 2 3 4 4ครับประมาณ4ออเดอร์ใช่ไหมผมขอดูประวัติก่อน จำนวน4หรือ5ออเดอร์นะครับโดยประมาณตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าตามทฤษฎีที่ AI เขียนไว้นะมันควรจะเป็น30แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกดไปดูก่อนนะครับว่าเอ้ย ตอนนี้ AI มันแนะนำการเทรดอะไรเราบ้างนะครับกดมาปุ๊บ นะบอกเลยนะครับว่า ลักษณะพฤติกรรม 1 2 3 4 นะครับจุดแข็งมี A B C D F G แล้วก็จุดที่ควรปรับปรุงมาโฟกัสตรงนี้ดีกว่าลองหยุดเทรดทั้งวันหลังจากขาดทุนไม้แรกนะครับสมมุติ เราขาดทุนสมมุติเราขาดทุนไม้แรกนะครับอยู่ที่ ตรงนี้ใช่ไหมเราขาดทุนอยู่ตรงนี้นะครับ SL เนี่ยลองหยุดเทรดไปก่อนเขาก็แนะนำมาแบบนี้นะเราก็รอให้มันเป็นวันใหม่เราก็ค่อยเข้าเทรดนะครับต่อมา พยายาม จำกัดขนาด <coughs> ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็คือ ให้เราเนี่ย ลด เบสอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าลดหลอดลดความเสี่ยงที่เราเทรดอยู่นะครับลองลดดูนะครับลองพัฒนาความสามารถในการทำกำไรก็คือ ลอง backtest กลยุทธ์อื่นอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับอันนี้คือคำแนะนำของ AI เนาะ แต่ว่าถ้าเรากำลัง backtest กลยุทธ์นั้นเป็นกลยุทธ์แรกนะครับอันนี้ก็คือข้อความนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีระบบนะครับเรากำลังหาระบบอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งสนใจอันนี้นะครับ แล้วก็ลองใช้กฎออกตามเวลาหรือว่า trailing stop คือ หลีกเลี่ยงออเดอร์ถ้าสมมติถือนานเนี่ยเราก็อาจจะคัดออกไปก่อนนะครับลดขนาดหลอตนะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะบอกให้เราลดหลอตนะครับ ลดหลอตหน่อย แล้วก็ กระจายความเสี่ยงนะครับ พยายามลดดาวนะพูดง่ายๆคือ AI พยายามจะบอกผมว่าเอ้ยลด lot size หน่อยนะครับลด lot size การเทรดหน่อยเมื่อกี้อ่ะแล้วถ้าสมมติถือออเดอร์นานเนี่ยลอง cut ออกไปดูนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อมันนะเพราะว่าถ้าจะเอาแม่นยำเนี่ยเขาแจ้งว่า30นะแต่คลิปนี้ไม่ถึงหรอกนะเพราะว่าถ้าถึงเนี่ย มันจะใช้นานนะเดี๋ยวทีนี้เรามาลองลดหลอดกันบ้างเมื่อกี้เรา bet กันเต็มเลยถูกไหม เรามาเปิด Indie SMC กันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย เราก็จะรอ AI บอกให้เราพักด้วยใช่ไหมเราพักเทรดนะเราแพ้มาเยอะมากเราพักหน่อยแล้วกัน เราพักสมมุติ เราพักได้แล้วเราพักได้แล้ว เราพักได้เสร็จปุ๊บอะไรครับ โอเคมันมีโซนใหม่เข้ามาสมมุติเป็นโซนนี้ เราต้องการเข้าเทรดเพราะว่า1 2 3 4นะครับในตาผมไม่ได้วาด SMC อะไรเลยนะผมจะบอกไว้ก่อนนะผมมาเพื่อ ให้ทุกคนดูนะครับว่าคำแนะนำจาก AI เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ logic มันผิดพลาดแน่ๆนะครับผมไม่เทรด SMC อย่างนี้แน่นอนนะครับและในตาผมไม่ได้วาดอะไร เลยนะครับในระบบ SMC และผมไม่ได้มอง indicator ด้วยซ้ำนะผมแค่อยู่ๆผมอยากจะเทรดก็เทรดนะครับ โอเคตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เขาบอกให้เราลดหน่อยนะครับเราก็จะลดเหลือ 1% เหมือนเดิมนะครับลองกลับมาคุมดาวๆสิลองเทรด risk per trade 1% เหมือนเดิมสินะครับเรา sell ได้แล้วโอเคเราแพ้ไม่เป็นไรครับ โอเคเอาใหม่นะครับ เรา ลองกลับไป buy สิด้วยความเสี่ยงเท่าเดิมสมมุตินะครับ buy ด้วยความเสี่ยงเท่าเดิม เราลองลด RR ดูบ้างนะครับเหลือ1 ต่อ 3นะครับ ความเสี่ยงเท่าเดิมเลยคือ 1% วางปึ้งเข้าไป ลองดูสิ โอเคมัน SL อีกแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ มาลองดูใหม่เรายังอยาก buy อยู่อะสมมุติว่าระบบเราเนี่ยให้ buy ตรงเนี้ย ปึ้งเข้าไป ทุกคนอย่าลืมนะครับอันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่ามันไม่ใช่การเทรดจริงๆของผมนะหน้าเทรดจริงๆของผมไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ที่เรากำลังถือออเดอร์อยู่ที่เรากำลังเทรดแบบนี้ทั้งๆที่เราเปิด Indicator SMC ด้วยซ้ำเนี่ยคือผมมาเน้นจำนวนออเดอร์นะครับแล้วก็มาเน้นในส่วนของ AI นะครับเพราะฉะนั้น logic มันผิดแน่ๆนะครับเราเน้นจำนวนออเดอร์ไว้ก่อนนะครับโอเคตรงนี้ TP แล้วนะครับหลังจาก TP เราลองไปดูหน่อยสิเขาบอกอะไรเราบ้างนะครับ โอเคคำแนะนำนะครับเริ่มมีมากขึ้นเมื่อกี้มี7ตอนนี้มี10ใช่ไหมเดี๋ยวผมหาดูครับ เขาบอกเพิ่มมานะครับลองโฟกัสที่ช่วงเวลาของโซนยุโรปนะครับเพราะว่าเราทำรายได้ถูกไหมเริ่มมีแล้วนะ เริ่มมีแล้ว พยายามจำกัดความเสี่ยงนะครับจำกัดสถานะที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าอันไหนเนี่ยเทรดแล้วบวกน้อยกว่า 0.25 เนี่ย หรือ จำนวน x เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เทรดนะครับหาจำนวนที่มันมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มมา ลองเสี่ยงจำนวนเท่ากันในทุกการเทรดก็คือลองใช้ risk เท่ากันนะครับ ก็คือ ไม่ปรับอะไรประมาณนั้นเนาะตามที่เขาแจ้งนะ นี่คงสถานะให้สม่ำเสมอนะครับเขาแจ้งแล้วนะครับ ลองบริหารด้วยนะครับ อันนี้มีแนะนำให้เท่านู้นเท่านี้ด้วยนะครับโอเค สมมุตินะครับเราลองปรับดูนะครับกราฟบอกว่าลองเทรด 1% ไปเรื่อยๆแล้วก็risk reward อยู่1ต่อ2อ่ะเราลองมาดูกันนะครับ SMC 1ต่อ2เป็น SMC ที่พูดตรงๆว่ามันไม่ใช่ SMC นะครับ เพราะว่า SMC minimum ของเราคือ1ต่อ3หรือ1ต่อ5นะครับแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรามาเอาคอนเทนต์นะครับเรามาทำให้ทุกคนดูว่ามันจะช่วยเราเยอะมากน้อยขนาดไหนถ้าเราปรับตามสมมุตินะแต่ว่าพอมันพักตัวใช่ไหมมันพักตัวเนี่ยเรายังอยากหาหน้า buy สมมุติเรา buy ด้วยความเสี่ยงเท่าเดิมแต่ว่าเราปรับ risk 1ต่อ2แล้วนะ เอ้ย เป็นไงเราชนะง่ายขึ้น โอเคต่อนะครับต่อเลย ปึ้งอันนี้กดคือมันเป็น Indie SMC แต่ทุกคนรู้แหละว่าอันนี้ไม่ใช่โซน SMC ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าเรามาเน้นจำนวนออเดอร์แล้วก็มาดูคำแนะนำว่ามันใช้ได้จริงเปล่าสมมติโอเค ได้แล้วเมื่อกี้1ต่อ2เราได้แล้ว เขาบอกให้คงจำนวนเท่าเดิมแล้วก็ลองเล่น1ต่อ2ไปดูเอาใหม่ปึ๊บเอ้ยเป็นไงชนะอีกแล้ว โอเค ครับโอเคมาใหม่สมมติ เราจะ buy สมมติอันนี้เล่นดีๆแล้วเรามา buy demand ตรงนี้นะครับ แล้วก็ SL ตรงไหนก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ลองอันนี้ดูบ้างสิ ลองที่ point นี้ดูบ้างแต่เปลี่ยน R นะครับเปลี่ยน R เป็น1ต่อ5ลองดู เสร็จปุ๊บ เป็นยังไงครับโอเคมันมาไม่ถึงเอ้ยมันมาถึงแล้วครับจังหวะนี้ SL ไปครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ don't mind don't mind เรามาดู AI บอกอะไรเราบ้างนะครับมี11ข้อแล้วนะครับ11ข้อแล้วนะครับ พยายาม กำจัดขนาด พยายามจำกัดขนาดสถานะเมื่อความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ พยายามให้เราเนี่ยได้ เทรดที่ 1.5 นะครับหรือว่าลองใช้ risk 1.5 โดยประมาณนะครับอันนี้ทุกคนก็แนะนำว่าไปอ่านกันเอาเองนะครับถ้าจะเป็นการเทรดของทุกคนเนี่ยมันก็จะมีแนะนำอยู่นะครับแต่ว่าการแปลของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยหรูหรือว่าอาจจะไม่ได้ตรงภาษาไทยเท่าไหร่เนาะเราก็ ลองปรับเป็นภาษาอังกฤษดูก็ได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนมัน translate มานะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะ เรามาลองดูซิสมมุติเขาบอกว่าให้ลองใช้ความเสี่ยงที่1หรือน้อยกว่า 1.5 นะครับอะไรประมาณนั้นใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเนาะเราก็วาง position เหมือนเดิม เมื่อกี้เราก็1เนาะถูกไหมสมมุติเราเข้าเดอร์ตรงนี้ ปึ้งเราเข้าเดอร์โอเคเราแพ้ don't mind นะครับ don't mind เราเทรดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราลืมอะไรอย่างหนึ่ง AI แนะนำ1ต่อ2ก็พอใช่ไหมอ่ะ เรากลับมาเทรด1ต่อ2ดูดิ เพราะว่าเมื่อกี้เราเทรดแบบตาม SMC ปกติเนี่ยRR เราอาจจะไม่ work อันนี้คือตามคำแนะนำของ AI นะ ลองกลับมา1ต่อ2ดูโอเค อันนี้อาจจะยังแพ้เพราะว่าเทรน สมมุติ ตรงนี้มี setup อีกแล้ว กด1ต่อ2สมมตินะสมมติ เข้าปึ้ง อุ้ยนะครับกราฟเปิด gap กระโดดออกมาเลยประมาณนี้นะครับ แต่ว่า กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้อาจจะ ไม่ได้แนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถเทรดแล้วก็ปรับตามที่ AI เขาแนะนำได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติใครเทรด SMC แล้วมีไอ้ตรงนี้ขึ้นมานะ ผมอยากจะแนะนำว่า Risk Reward เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า1ต่อ3นะครับ ถ้าเทรด SMC เนาะควรจะเป็น1ต่อ3หรือว่า1ต่อ5นะครับ ถ้าสมมุติใครเทรด SMC อยู่เนาะ สำหรับ ใครที่เทรดระบบอื่นยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ ระบบเทรดของท่านเลยนะครับ แต่ว่าในเคสของ SMC เนี่ยคือ1ต่อ5จะเป็นอะไรที่ มันโอเคที่สุดนะ1ต่อ5 1ต่อ3อะไรประมาณนั้นเนาะถือว่าเป็น risk reward ที่ดีครับก็มีประมาณนี้เนาะถ้าสมมุติว่าเราลองปรับนะครับตาม AI เนี่ยคือผลลัพธ์เนี่ยพูดตรงๆว่าคำแนะนำนะครับอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าเตือนสติเราได้นะครับอาทิเช่นอะไรบ้างอาทิเช่น คำแนะนำเรื่องของ risk นะครับปรับ risk ลงมาให้เท่ากันบ้างนะครับผม ก็เข้าใจนะเพราะว่า risk เราตอนแรกเป็นไง 1% 5% 20 10 อะไรอย่างเงี้ยพอเราลองปรับ risk ลงมาเป็นไงครับ อย่างน้อยพอเราก็ไม่ติดลบมากขนาดนั้นถูกปะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราติดลบมาเยอะนะครับแล้วพอเราปรับ risk มานะครับใช้ risk สม่ำเสมอเนี่ยพอ R มัน cover นะครับโอกาสทำกำไรมันก็จะกลับมาได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับโดยที่ ใช้ risk ที่สม่ำเสมอ แล้วก็อื่นๆนะครับการลด RR ก็อาจจะช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าสมมติท่าน ระบบเทรดเนี่ยมันแพ้เยอะเกินไปนะท่านเทรด R 1ต่อ100เนี่ยแน่นอนนะครับลองลดดูบ้างนะครับ win rate มันจะได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะถ้าเทรด1ต่อ100อยู่อะไรประมาณนั้นเนาะก็ลองไปใช้งานดูกันได้นะแต่แนะนำว่า backtest ให้มันเกิน30ออเดอร์แบบที่เขาแจ้งก่อนเนาะเพราะว่าถ้าผมเกินในคลิปเนี้ยบอกตรงๆว่ายาวเป็นชั่วโมงอ่ะแล้วถ้าผมเทรดด้วย SMC แบบวาดมือก็คือ SMC ปกติอ่ะ เชื่อผมไหมว่าคลิปนี้น่าจะยาวประมาณ ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงได้เพื่อคลิปเดียวนะเพื่อจะเอาการวิเคราะห์อันเดียวนะผมก็เลย อาจจะเอา indicator มาให้ดูนะครับว่ามันมีนะไอ indicator SMC เนี่ย ไปใช้กันได้อะไรประมาณนั้นนะครับมี Minor Boss ด้วยเขียนไว้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมี Fibonacci ให้ดูด้วยนะครับอันนี้เป็น indicator ที่ดีเลยนะครับชื่นชมมากนะครับวาดค่อนข้างตรงเลยจริงๆผมว่าวาดตรงเลยนะครับสำหรับอินดี้ตัวนี้นะครับก็ลองดูกันได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากใช้ FTO มีนะครับ วันนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าใคร backtest อยู่นะครับ แล้วก็อยากจะรู้นะครับคำแนะนำนะไม่ต้องทักหาผมก็ได้นะครับ กดการวิเคราะห์แล้วท่านก็จะเจอแล้วว่า AI แนะนำอะไรเราบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สรุปก็คือมันช่วยเราจริงๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะใช้งานนะครับในส่วนของ AI Forex Tester Online นะครับหรือว่า AI ของ FTO ก็สามารถสมัครเว็บไซต์ FTO ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีให้ท่านใช้งานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมไนท์แมน รันเทรนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าเรายังมีอีกคลิปสำหรับเว็บไซต์ Forex Tester Online นะครับ ไว้ติดตามชมกันว่าจะเป็นคลิปอะไรกันแน่ โอเค ผมไปแล้ว สวัสดีครับผม